นาราเคปกระเทยวันนี้เดินทางมาที่กระทรวงยุติธรรม มีความคาดหวังอะไรในเรื่องนี้บ้างครับ คนหลายคนถามรณรงค์มา ผมบอกเลยนะครับ ผมไม่อยากรู้ว่าที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาปลูกไร่สตรอเบอรี่กันด้วยแหมสตรอเบอรี่หวานไหมจ้าอยากจะลองไปชิมจริงๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับ อยู่กับผมรณรงค์แก้วเพชรนะครับ ไล่เรียงไทม์ไลน์กันหน่อยซิของคุณนาราเคปกระเทยเนี่ยนะมันเป็น Facebook ของเขา มันมีประเด็นอะไรกันนักหนาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีสื่อมวลชนนำเสนอข่าวเรื่องของกล่องสุ่มของเขาว่ามันมีประเด็นเรื่องการถึงเวลาแล้วไม่ได้ของไม่ได้เงินคืน ช่วงจังหวะนั้นก็มีผู้เสียหายติดต่อมาหารณรงค์เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าที่ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาเปิดเผย หรือเอามาเล่นเนี่ยเพราะว่าจังหวะนั้นผมไม่ได้อยู่ไปทำงานต่างจังหวัด ประเด็นของเรื่องนี้นะครับก็คือหลังจากที่คุณอนิวัฒน์ปทุมกลิ่นก็คือคุณนาราเนี่ยนะครับทำกล่องสุ่มออกมาแจกหลากหลายราคา พร้อมยืนยันว่าซื้อไปยังไงก็คุ้ม เพราะว่ามีแต่ของดีในกล่อง ถ้าไม่คุ้มยืนยันคืนเงิน 10 เท่า หลังจากลูกค้าหลายคนซื้อกล่องสุ่มไปก็เริ่มมีการรีวิวสินค้าที่ได้รับ ส่วนใหญ่ต่างบอกว่าไม่คุ้มได้ขนมกับของธรรมดาธรรมดาทั่วไป ราคายังไงก็ไม่ถึง 1,000 แถมรอของนานมาก หลายคนเริ่มโพสต์ทวงคำสัญญาที่เจ้าตัวระบุจะคืนเงินให้ 10 เท่า แต่กลับถูกนายอนิวัฒน์ไล่ให้ไปฟ้องเอา ต่อมานายอนิวัฒน์ได้ออกมาชี้แจงบอกเป็นความผิดของทีมงาน และรับปากจะคืนเงินให้กับผู้ต้องการ ที่ผ่านมานายอนิวัฒน์มีการโพสต์ข้อความรวมถึงไลฟ์สดยืนยันไม่โกงใคร แต่เป็นหนี้จริง ๆ ยืนยันไม่หนีจะใช้หนี้ทุกคน พร้อมร้องขอโอกาส 16 มีนาที่ผ่านมานะครับนายอนิวัฒน์ปทุมกินเข้าปรึกษาทนายเดชา ทนายเดชาแนะนำว่าไปเอาเงินเขามาก็ต้องเอาเงินไปคืนเขานี่เป็นคำแนะนำของทนายเดชานะ สัญญาจะหาเงินมาใช้หนี้อยากหาเงินมาช่วยสังคมหนึ่งผมแทรกนิดนึงนะจะช่วยสังคมช่วยตัวเองก่อนไหมสุดท้ายก็วนเวียนมาอีหลอบเดิม ขายทำกล่องสุ่มชวนคนลงทุนโพสต์ภาพใช้ชีวิตหรูหราถูกแฉถูกดำเนินคดีไลฟ์สดร้องไห้โพสต์ขอโอกาสเป็นเช่นนี้อยู่เรื่อยๆ ที่ผ่านมาเธอเป็นหนึ่งในหลายคนที่มีชีวิตหรูหรานะครับใช้รถแพงบ้านราคาแพงมาโดยตลอด คนถามมาเยอะครับว่าการกระทำดังกล่าวของนาราจะมีความผิดไหม วันนี้ที่ไปที่กระทรวงยุติธรรมขอแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกเลย คุณนาราเนี่ยเข้าใจว่ามีผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีไว้ หลายคดีเธอประสงค์จะไกล่เกลี่ยแต่จริงๆถ้าเธอจะไกล่เกลี่ยเธอควรจะติดต่อไปหาผู้เสียหายที่ไปแจ้งความไว้ ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่กระทรวงยุติธรรมมุมหนึ่งมีหลายคนมองว่านารามาฟอกขาวหรือเปล่าที่มาที่กระทรวงยุติธรรมคือมาฟอกจากที่ตัวเองผิดให้กลายเป็นไม่ผิดหรือเปล่า อีกมุมหนึ่งเธอตั้งใจจะใช้เงินคืนจริงๆเธอติดต่อไปหาคนที่แจ้งความน่าจะจบกว่าไหมอีกต่อหนึ่งเธอมาเพื่อประวิงเวลาในการคืนเงินเท่านั้นหรือเปล่า คือบางทีด้วยความที่ว่าเป็นคนเหนียวหนี้จากที่ฟังเธอให้สัมภาษณ์มาหลายรายการเธอชอบเอาเงินไปหมุนไปหมุนและก็จะจ่ายคืนช้าหน่อยอาจจะมีดอกเบี้ยให้บ้างคนที่เอามาให้ก็จะไม่ว่าอะไร แต่ครั้งนี้มีความแตกต่างกันนะครับประวัติที่ผ่านมาของคุณนาราถูกดำเนินคดีมาตรา 112 ถูกดำเนินคดีเรื่องของ พรบการพนันกรณีการชักชวนให้มีการเล่นการพนันกรณีต่อมาเธอถูกดำเนินคดีเรื่องกล่องสุ่มเรื่องของการคืนเงินไม่ครบซึ่งแน่นอนว่าทางทนายของเธอเองเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของคดีแพ่งใครต้องการเงินมากกว่าที่ตัวเองได้รับไปก็ให้ไปฟ้องแพ่งเอาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับรณรงค์อธิบายเพิ่มนิดนึงนะในคดีฐานฉ้อโกงเนี่ยนะครับหรือฉ้อโกงประชาชนเนี่ยนะครับสมมติผมไปลงทุนกับเจ้าหนึ่งที่เขาจะต้องคืนเงินผมประมาณสมมติผมลงไป10,000เขาสัญญาจะให้คืน 15,000 ผมก็ลงไปถึงเวลาเสร็จปุ๊บเขาไม่คืนต้นไม่คืนดอกเลยผมไปแจ้งความต่อมาปรากฏตัวทางคนที่หลอกลวงผมเนี่ยเอาเงิน 10,000 มาคืนผมผมถามหาเงินอีก 5,000 ที่ต้องให้ตามกฎหมายแล้วเงิน 5,000 จะต้องไปฟ้องศาลแพ่งแจ้งตำรวจไม่ได้วิธีการของคนที่เคลียร์คดีคล้ายๆกับแชร์เนี่ยนะสมมุติผมลงไป100,000คุณคืนผมมา100,000เท่ากันผมไม่มีสิทธิ์ไปแจ้งความคุณแล้วนะเพราะว่าทรัพย์สินที่ถูกประทุษร้ายกับเงินที่ทางผู้ต้องหาเอามาคืนเนี่ย มันเท่ากันแล้วไอ้ส่วนที่เสียหายไปนะมันเป็นส่วนของกำไรต้องไปฟ้องแพ่งเอาแต่การกระทำดังกล่าวยังมีกฎหมายฉบับหนึ่งเรียกว่าพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา 14 อนุ 1 กรณีการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 อนุ 1 ตัวนี้ถ้านาราเคยโพสต์เชิญชวนไว้แล้วมันไม่ตรงตามความเป็นจริงและมีคนเสียทรัพย์สินไปเขาแจ้งความตามพรบคอมพิวเตอร์ได้แม้จ่ายเงินคืนก็ไม่จบครับส่วนของเรื่องของข้อหาฉ้อโกงหรือฉ้อโกงประชาชนนั้นเป็นข้อหาหลักคือฉ้อโกงมันสามารถยอมความได้ข้อหาฉ้อโกงประชาชนนั้นมันก็จะมาคู่กันกับฉ้อโกงธรรมดาถ้านาราคืนเงิน 10,000 มาให้กับเขาต่อให้เขาไปขึ้นศาลนาราก็ไม่ติดคุกหรอกครับถ้าโดนแค่คดีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขามารอบนี้เนี่ยเขาได้พื้นที่สื่อกระแสหลักทำให้เขามีความน่าเชื่อถือมากขึ้นผมนั่งดูเขาไลฟ์สดในกระทรวงยุติธรรมผมก็รู้สึกว่าเขาพูดเป็นเขาพูดเก่งแต่เงินยังไม่คืนนะสำหรับดาราไอดอลที่คิดจะทำแบบนี้นะผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งปัจจุบันเนี่ยมีทนายความดังๆอยู่เยอะมีสำนักงานกฎหมายดังๆอยู่เยอะเขาสามารถจะส่งไปหาเพจใหญ่ๆก็ได้เพจดังๆก็มีเยอะมากเขาสามารถจะส่งไปหาใครก็ได้เพราะงั้นบางทีคนที่เป็นเน็ตไอดอลคนที่เป็นคนดังค้าขายก็ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตกับลูกค้านะครับไม่งั้นแล้วก็ดังได้มันก็ดับได้อย่างเรื่องของเคสคุณนาราเนี่ยคุณนาราไม่แน่ใจว่าที่มากระทรวงเนี่ยคุณนารามีแต่บวกกับบวกคือพอภาพหลังเนี่ยเป็นกระทรวงยุติธรรมคุณมาเพื่อขอเจรจาคุณก็เอาไปใช้ทางคดีอีกอย่างไรก็ตามนะครับข่าวนี้ถ้าเขาคืนเงินผู้เสียหายรณรงค์ก็จบก็ไม่ได้มีอะไรก็หวังว่าผู้เสียหายทุกคนของเคสคุณนาราจะได้เงินคืนครบถ้วนแม้จะได้ช้าบ้างก็ตามแต่อย่างไรก็ตามใครประสงค์ดำเนินคดีต่อคดีดำเนินต่อได้ครับพรบคอมยังมีฉ้อโกงประชาชนยังมีพรบการพนันเขาดำเนินคดีอยู่ครับส่วนตัวอื่นไม่รู้แล้วครับอย่างไรก็ตามนะครับอยากสนับสนุนพวกเรานะเสื้อทนายคู่ใจตัวละ 3,000 บาทไม่จกตาส่งของแน่นอนครับโทรมาที่ 092-420-2599 ครับแถมบริการปรึกษากฎหมายกับทนายรณรงค์ฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ